มาเฉลยข้อสอบมาดีกว่าครับ ข้อ1ครับโจทย์ถามว่าผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 60 ปีเข้ามาด้วยอาการอ่อนแรงของแขนและขาข้างซ้ายก็คือที่เห็นในภาพเนี่ยคือปากข้างซ้ายเบี้ยวแล้วก็ยกแขนข้างซ้ายและขาข้างซ้ายไม่ได้เฉียบพลันเราคิดถึงโรคอะไรครับ เราคิดถึงเรื่องของสโตรกใช่ไหมสโตรกก็ได้แก่พวกหลอดเลือดสมองตีบแตกเฉียบพลันเป็นต้นนะครับเคสเนี้ยโจทย์ถามว่าอ่อนแรงข้างซ้ายคิดว่าสมองเนี่ยข้างไหนที่น่าจะมีปัญหาข้างไหนครับ ก็ต้องตอบข้างขวานะใช่ไหมเพราะว่าสมองมันควบคุมฝั่งตรงข้ามทีนี้ข้อนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ว่ารอยโรคสมองเนี่ยมันเกิดตรงไหนเวลาที่เราไปอ่านเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองอ่ะเราก็จะได้โฟกัสที่จุดๆนั้นนะครับอย่างใบเนี้ยครับเห็นไหมผมให้ดูภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองถ้าเราเข้าใจหลักการเนี้ยไอ้เขาอ่อนแรงข้างซ้ายนะตาเราก็จะพยายามมองที่ด้านขวาครับเห็นไหมมองเอ็กซเรย์ข้างขวาว่าสแกนดูว่าข้างขวามันมีอะไรไหมอ่ะ อันนี้นะกลไกคืออะไรนะครับผมให้ดูสมองผมมีโมเดลของสมองมาให้ดูอันนี้คือสมองของคนเรานะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้มันชัดเจนขึ้นสมองเนี่ยมันจะควบคุมฝั่งตรงข้ามอะครับสมองคนเรานะสมองตัวนี้ก็เป็นด้านขวาส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านซ้ายนี่คือสมองส่วนหน้านะแบบนี้นะครับสมองก็มีด้านข้างแล้วก็มีทางด้านหลังด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสมองที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยฝั่งขวามือมันจะควบคุมแขนฝั่งด้านซ้ายนะยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าผมขยับแขนข้างซ้ายขึ้นเนี่ยตรงปุ่มสีแดงเนี่ยมันอยู่ด้านขวานะสมองด้านขวาจะสั่งการให้ทำงานนะครับเห็นสีฟ้าที่ผมวาดไหมครับสีฟ้านี่คือตำแหน่งของร่างกายของเราอ่ะมันเหมือน Google Map อ่ะมันเป็นแผนที่ของร่างกายซึ่งถ้าผมเอาเข็มจิ้มสมมติว่าวันนี้นักเรียนกำลังหลับอยู่ผมจิ้มตรงนี้ครับอยากให้ยกแขนใช่ไหมแถวๆนี้จิ้มปึ๊กที่ด้านขวานะเมื่อผมจิ้มเข้าไปปรากฏว่านักเรียนก็จะกระตุกแขนข้างซ้ายครับเพราะว่าสมองข้างขวาเนี่ยควบคุมการทำงานของฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ ข้อนี้ตอบได้บ้างครับ ข้อนี้จะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะก็ตอบว่ากอไก่ก็ได้ครับอาจจะพบว่ามีเลือดออกในสมองข้างขวาก็ได้อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเลือดออกคือคนไข้ที่เป็นสโตรกครับคำว่าสโตรกเนี่ยอาการกลุ่มอาการสโตรกก็คือเส้นเลือดสมองมันอาจจะเป็นทั้งตีบก็ได้แตกก็ได้นะครับเป็นเส้นเลือดตีบก็ได้หรือว่าเป็นเส้นเลือดแตกก็ได้ซึ่งถ้าเป็นเส้นเลือดแตกก็จะเห็นลักษณะของเลือดออกในสมองนั่นเองนะครับ แต่ในภาพนี้ครับพบว่ามันไม่ได้มีเลือดออกในสมองนะแต่ว่าเป็นลักษณะของอาการสีดำอ่ะเห็นไหมครับด้านไหนนะด้านขวามือครับมีลักษณะเป็นสีดำของสมอง ตรงนี้ครับด้านขวามือฝั่งนี้ขวามือมันดำปี๋เพราะว่ามันมีการขาดเลือดนั่นเองนะข้อกอไก่ผมตั้งโจทย์ไว้ให้คิดนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะเจอเลือดออกในสมองก็ได้นะแต่ก็ถ้าเจอเนี่ยก็ควรจะเป็นด้านขวามือนะครับแล้วก็ส่วนข้อขอไข่เนี่ยไม่ถูกนะมันไม่ควรจะเจอด้านซ้ายนะครับเพราะคนไข้อ่อนแรงฝั่งซ้ายมือเมื่อฝั่งตรงข้ามกันนะคอควายก็คือมีลักษณะของสมองที่เป็นสีซีดนะครับสีดำอ่ะตรงตำแหน่งด้านขวามือซึ่งก็ถูกต้องนะครับเวลาที่สมองมีการขาดเลือดอ่ะมันก็จะเป็นสีดำที่ซีกหนึ่งในรูปนี้จะเห็นว่าทางด้านขวามือเนี่ยมันดูเนื้อสมองมันดูดำครับแล้วก็ข้ององูไม่พบความผิดปกติอะไรเลยก็ได้เป็นไปได้ไหม ได้ครับมันอาจจะไม่เจอความผิดปกติอะไรก็ได้นะถ้าหากว่าเขามาเร็วมากครับอย่างเช่นเพิ่งเกิดหลอดเลือดสมองตีบเมื่อประมาณสัก10นาทีที่แล้วเนี่ยมาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเพิ่งมีปากเบี้ยวเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วบางทีมาเอ็กซเรย์เนี่ยไม่เจอเลยนะครับไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติชัดเจนก็มีนะเป็นไปได้นะครับข้องูก็เลยถูกต้องนะครับ ทีนี้ในเราจะเอาข้องูเนี่ยมาทำโจทย์ข้ออื่นต่อนะครับทีนี้คำถามว่าถ้าเกิดคนไข้มาเร็วมากครับเป็นเพิ่งเกิดเหตุการณ์เลยเพิ่งมีปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงเพิ่งเกิดขึ้นเลยครับแล้วก็มาโรงพยาบาลเร็วมากภายในประมาณสัก1ชั่วโมงเนี่ยถามว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองมีประโยชน์ไหม มีนะครับขั้นแรกคือ1เราจะแยกเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองแตกออกไปนะเพราะว่าเวลาที่คนไข้เป็นหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยเราจะไม่ให้ยาพวกละลายลิ่มเลือดนะในความรู้เดิมครับคนไข้ที่เป็น stroke อ่ะถ้าเขามาโรงพยาบาลเร็วมากเนี่ยภายใน4ชั่วโมงครึ่งแล้วเอ็กซเรย์เนี่ยคิดว่าน่าจะมีก้อนลิ่มเลือดไปอุดตรงสมองทำให้เขาอ่อนแรงไปข้างนึงเนี่ยบางทีคุณหมอจะให้ยาพวกละลายลิ่มเลือดนะครับเพื่อให้มันหลุดไปเนี่ยแต่ว่าเวลาทองเนี่ยเวลาทองที่เขาจะดีขึ้นเนี่ยมันก็จะประมาณสัก4ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเขามาเกินกว่า4ชั่วโมงครึ่งเนี่ยการให้ยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยก็อาจจะมีผลเสียมากกว่าดังนั้นเนี่ยสำคัญคือ1ถ้ามาเร็วเนี่ยเราก็จะมีการให้ยาพวกละลายลิ่มเลือดนะแต่ต้องมั่นใจว่า1คนไข้ไม่มีเลือดออกในสมองนะคือถ้าเขามีเลือดออกในสมองเนี่ยเราไปให้ยาเนี่ยโอ้โหแย่ครับเลือดก็จะขยายตัวมากขึ้นก็อาจจะเสียชีวิตได้ดังนั้นการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองในคนไข้ stroke จึงแยกเพื่อแยกคนไข้ที่มีเลือดออกสมองออกไปนะครับแต่ว่ามันก็สามารถจะเห็นได้นะว่าถ้าคนไข้เป็นเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยที่บอกว่างองูมองไม่เห็นเนี่ยมันเห็นได้นะครับ มันจะอยู่3อย่างด้วยกันที่เห็นได้คือข้อนี้แหละครับข้อนี้ถามว่าตำแหน่งใดนะครับที่เรียกว่า insular ribbon ตำแหน่งไหนนะเพราะว่าเวลาที่สมองมันบวมมันขาดเลือดนะอันนี้แหละครับ insular ribbon มันก็จะสูญหายไปครับทีนี้มันต้องกลับคำถามว่าแล้ว insular ribbon มันอยู่ที่ไหนล่ะนี่ครับนี่เห็นไหมที่เป็นลูกดอกจันนะครับด้านซ้ายมือฝั่งซ้ายมือนี่คือมันปกตินะ ก็มี A B C ให้เลือกเอาว่าไหนคือ insula ลองตอบดูนะครับตำแหน่งนี้แหละครับเห็นไหมตรงตำแหน่งที่มันเป็นจะงอยที่มันดำๆจะงอยครับอันนี้เขาเรียกว่า insular ribbon insula คือสมองที่อยู่ข้างใน insula ภาษาอังกฤษแปลว่าเกาะเหมือน island เนี่ยเกาะเล็กๆครับมันเหมือนเกาะที่อยู่ในสมองข้างในนะแบบเกาะติดเกาะครับแล้วก็ตรงตำแหน่งที่ดำๆเนี่ยมันเหมือนกับริบบิ้นไงตรงแถวรอยหยักของสมองข้างในมันเหมือนริบบิ้นนะครับเขาเรียกว่า insular ribbon คือปกติมันจะเห็นนะครับมันจะเห็นเงาดำๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมองมันบวมมากเวลาที่มันขาดเลือดเนี่ยสมองมันก็จะบวมนะส่วนของ insular ribbon มันก็จะหายไปครับคือมันไม่ได้หายไปไหนนะสมองมันก็อยู่ที่เดิมแหละครับไอ้เกาะ insula เนี่ยมันก็อยู่ที่เดิมครับแต่ปัญหาคือเวลาที่มันบวมอ่ะเราจะเห็นขอบของมันไม่ชัดมันเหมือนแบบเหมือนมีฝุ่น PM 2.5 ที่ปกคลุมที่ทำให้มองไม่เห็นเกาะของเขาอะครับดูฝั่งนี้นะตรงตำแหน่ง A เนี่ย A เนี่ยมันมีชื่อว่า insular ribbon เหมือนกันนะครับแต่เป็นฝั่งขวามือไง สังเกตว่าสมองด้านขวามือเนี่ยจะดูแบบดำอ่ะดำปี๋เลยคือมันขาดเลือดไงแล้วก็ดำเสร็จปุ๊บไม่พอมันบวมอ่ะพอมันบวมเสร็จอ่ะไอ้รอยหวำของเกาะ insula เนี่ยรอยหวำของมันก็หายไป ก็เลยมีคำศัพท์คำแรกว่า loss of insular ribbon คำว่า loss หมายถึงสูญเสียไม่เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้มาเร็วมากปุ๊บเนี่ยโอ้โหนี่เพิ่งเป็นมาเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วเองเหรอเพิ่งอ่อนแรงเราเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเราบอกว่าไม่เห็นอะไรจริงๆมันเห็นนะครับเห็นอันแรกที่เห็นพบก็คือเนี่ย insular ribbon มันหายไปเพราะว่ามันบวมเลยครับเห็นไหมคราวนี้ก็เลยตอบ A นะครับ insular ribbon คืออะไร นี่ดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้ที่ผมวาดให้ดู insular ribbon ไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อนี้อีกข้อหนึ่งนะครับผมตัดนี้ออกอ่ะอีกข้อหนึ่งคือคำว่า loss of gray and white differentiation ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นระยะแรกๆในเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบนะครับดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะเห็นไหมสมองมันก็จะมีรอยหวำครับถ้ามันบวมมากรอยหวำมันก็มองไม่เห็นไงง่ายๆตรงไปตรงมาอันนี้คือสมองของมนุษย์นะครับสมองมันก็จะมีรอยหยักของสมองเนี่ยมีร่องสมองมีรอยหยักด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมอ่ะดูรอยหยักนะครับเห็นไหมสมองมันจะมีรอยหยักเนี่ยรอยหยักของสมองที่มันหวำๆเข้าไปอ่ะทีนี้พอเวลาสมองมันบวมครับพวกรอยหวำเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นมาดูฝั่งด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขายังเห็นรอยหวำของสมองอยู่นะมองเห็นรอยหวำอยู่เห็นไหมครับรอยหวำด้านซ้ายมือก็คือเหมือนนิ้วมือที่แทรกเข้าไปในเนื้อสมองอะ ถ้ารอยหวำเนี่ยมันก็จะมีชื่อว่า sulci gyri ครับก็คือรอยหวำเข้าไป แต่จะเห็นว่าฝั่งขวามือเนี่ยมันบวมครับฝั่งขวามือมันก็ดูดำกว่าปกติด้วยนะแล้วก็เนื้อสมองมันบวมก็เลยทำเราก็เลยมองไม่เห็นร่องของสมองอะที่เหมือนรอยนิ้วมือเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับเขาเรียกว่า loss of sulci gyri ด้วยนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่า gray and white differentiation คือสีเทากับเฉดสีดำเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนเพราะว่ามันดำปี๋ไงถ้าดูฝั่งซ้ายมือนะครับเห็นไหมฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะเห็นลักษณะรอยหวำซึ่งถามว่าสีเทากับสีดำคืออะไรอะเรามาดูในภาพที่เป็นหุ่นในมนุษย์นะครับของจริงที่ผ่าศพออกมาเนี่ย ตรงตำแหน่งข้างนอกสุดอะเห็นไหมนอกสุดจะเหมือนขอบพิซซ่าสีขาววาวๆนั่นคือตัวเนื้อของสมองอะคือตัวเนื้อของเส้นประสาทนะครับคือเวลาที่เส้นประสาทมันต้องมีตัวใช่ไหมมันมีหัวเส้นประสาทแล้วมันก็มีหางของเส้นประสาทเนี่ยไอ้ตัวหัวเส้นประสาทที่มีนิวเคลียสพวกนี้ครับที่แบบไม่เป็นตัวหัวใจของมันอ่ะก็จะเป็นเนื้อเยื่อพวกสีเหลืองเนี่ยตรงนี้ข้างนอกสีเหลืองนั่นเองนะครับเขาเรียกไจรัสเนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อเยื่อของเนื้อสมองอ่ะแล้วส่วนสีขาวคืออะไรอ่ะก็คือชุมสายของเส้นประสาทนะครับคือตัวเนื้อสมองอ่ะมันอยู่ในเนื้อเยื่อสีเหลืองแล้วมันก็ปล่อยเส้นประสาทออกมาให้เป็นไฟเบอร์ออกมานะครับไอ้ตัวสีเหลืองนี่แหละมันก็คือตัวขอบสีขาววาวที่อยู่ตรงขอบสมองนั่นเองนะแต่ส่วนสีเทาข้างในก็คือเนื้อของเส้นประสาททีเนี้ยถ้ามันไม่บวมครับมันก็จะเห็นแยกสีเทากับสีขาวอะไรพวกนี้ได้ชัดเจนเนี่ยก็คือ gray and white Differentiate มันชัดเจนนะครับ gray ก็หมายถึงพวกเส้นประสาท white คือตัวเนื้อประสาทเนี่ยมันแยกจากกันชัดเจน มันพอเห็นเป็นขอบได้ แต่พอฝั่งขวามือเนี่ยมันบวมใช่ไหมบวมมากเลยมันก็เลยมองไม่เห็นนะครับ มันบวมเนี่ยไม่สามารถจะแยกเนื้อของสีเทากับสีขาวออกจากกันได้ เขาเรียกว่าเป็น gray and white differentiation มันสูญเสียไปนะครับได้ยังครับ มันจะมีอยู่กี่อันนะ เราได้อยู่ 3 อันแล้วใช่ไหมครับ3อันมาสรุปก่อนที่เราจะไปเนื้อหาต่อไป ผมถามว่าถ้าคนไข้มาเร็วมากเนี่ยคุณป้าเนี่ยอ่อนแรงเมื่อกี้ครับชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมาหาเราเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเสร็จปุ๊บไม่เห็นเลือดออกจบครับโอเค มันก็น่าจะเป็นกลุ่มเรื่องของเส้นเลือดสมองตีบใช่ไหมครับแล้วเอ็กซเรย์เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมครับอาจจะเห็นก็ได้ 1 เห็นว่ามัน insular ribbon ที่มันหายไปนะ insular ribbon มันจะไม่เห็นเพราะมันบวม อันที่2ครับก็คือ loss of gray and white differentiation ตัวเนื้อสมองกับตัวเส้นสมองเนี่ยมันหายไปมันมองไม่เห็นนะครับสีเทากับสีดำมันแยกจากกันไม่ค่อยได้นั่นเองนะอันที่3ครับก็คือ loss of sulci and gyri ก็คือว่าตัวขอบร่องสมองเนี่ยมันหายไปเพราะมันบวมนั่นเองนะครับได้มา3ข้อแล้วนะยังมีครับยังไม่จบครับยังมีอีกข้อหนึ่ง มาดูข้อนี้นะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่คุยถึงเรื่องของสูญเสียเนื้อเยื่อสีเทากับสีดำอ่ะมันแยกจากกันไม่ค่อยได้นะครับดูฝั่งนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่า basal ganglion ครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยเรายังเห็น basal ganglion ที่ชัดเจนเนี่ยเราจะเห็นสีเทาใช่ไหมครับเห็นสีเทาเห็นเฉดสีดำแล้วก็เห็นเฉดสีเทาลักษณะเหมือน3สีเหมือนขนมชั้นเนี่ยยังเห็นอยู่แต่ฝั่งขวามือเนี่ยเราแยกได้ไหมแทบจะแยกไม่ออกแล้วครับขนมชั้นมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็คือลักษณะของ gray and white differentiate เนี่ยการแยกสีเทากับสีขาวมันแยกจากกันไม่ได้มันก็คือมันบวมนั่นเองนะตรงนี้สำคัญนะครับเขาเรียกว่า basal ganglion เคยได้ยินไหมเวลาที่คนไข้มีเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกเขาจะบอกว่าเป็น basal ganglion hemorrhage บ้างเป็น lacunar infarct คืออะไรก็คือตรงนี้แหละครับผมว่าภาพนี้เหมือนแมวครับนี่ตรงนี้เหมือนตาแมว ก็คือตรงส่วนของโพรงสมอง ventricle เนี่ยเหมือนตาแมวแล้วก็ส่วนนี้เหมือนแก้มของแมวแก้มแมวก็คือ basal ganglion นะครับเห็นไหมครับว่าแก้มแมวด้านซ้ายเนี่ยมันบวมแก้มแมวด้านซ้ายยังดีอยู่นะแต่ว่าแก้มของแมวด้านขวาเนี่ยมันดูไม่ค่อยชัดนะครับเพราะมันบวมไงจริงแก้มแมวก็หมายถึงเนี่ยแหละครับ basal ganglion มันดูหายไปมันดูเบลอครับมันดูบวมนั่นเองนะก็ยังอยู่ในหลักการเดิมแหละครับว่า loss of gray and white differentiation นะก็คือเฉดสีเทากับเฉดสีดำมันแยกจากกันไม่ได้ข้อที่4ครับถามว่าสมองส่วนสีเหลืองที่เห็นในภาพเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่าอะไรครับ คำตอบคือ insula แหละครับเมื่อกี้ไงเราคุยเรื่องของ insular ribbon มันหายไปใช่ไหมตัว insular ribbon มันหายไปคำถามคือแล้ว insula มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ข้างในนะครับข้างในสมองถ้าหากว่าเราสามารถที่จะแหวกสมองได้ในภาพนี้เขาแหวกสมองเดี๋ยวผมแหวกให้ดูนะครับอันนี้คือสมองใช่ไหม สมองด้านหน้านะสมองด้านหน้าแล้วก็อันนี้คือสมองด้านข้างนะครับเห็นไหมสมองด้านหน้าสมองด้านข้างแล้วก็ตำแหน่งนี้มันเรียกว่า temporal lobe ฝั่งนี้นะครับ temporal lobe ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะแหวกสมองได้เนี่ยผมแหวกออกมานะเห็นไหมค่อยๆแหวกออกมาเราเห็นเนื้อสมองอีกอันนึงข้างในไหมครับตรงนี้ฮะเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมเนี่ยก้อนนี้ครับสมองอีกอันนึงสมองตรงนี้แหละมันชื่อ insula ครับ insula ซึ่งมันจะประกอบด้วยพวก basal ganglia อะไรพวกนี้แหละครับที่กล่าวไปมันคือ insula ไงมันจะมีสมองข้างในอีกอันนึงเราเห็น insula ไหม insula มีรอยหวำไหมครับมีไหม มี insula ก็มีรอยหยักนะครับรอยหวำก็คือมีร่องของสมองนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าสมองฝั่งนี้มันบวมครับมีการขาดเลือดแล้วมันก็บวมเนี่ยมันก็เลยทำให้การที่เราเห็นลักษณะร่องของสมองใน insula มันไม่เห็นเนี่ยครับมันไม่ชัดไงเขาก็เลยใช้คำว่า insular ribbon ที่มันสูญหายไปนะครับ loss of insular ribbon ในก็เป็นอาการระยะแรกๆแหละที่มองเห็นว่าในคอมพิวเตอร์สมองว่ามันมีสมองบวมนะครับ ก็เลยจะให้ดูข้อนี้แหละครับที่ถามว่าไอเนี่ยแหละสีเหลืองมันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่า insular ribbon นั่นเองนะครับ ตอบข้อกอไก่ครับมาดูข้อถัดไปนะครับข้อถัดไปถามว่า นี่ก็คือให้ดู insular ribbon มันก็ประกอบด้วยพวกนี้นะครับประกอบด้วยพวก basal ganglia แถวๆนี้ครับ basal ganglia insular ribbon ทีนี้มาดูข้อถัดไปนี่ครับ นี่ก็จะเป็นรูปเดิมนะ basal ganglia ตัดออกครับก็คือตัดออกดีกว่า basal ganglia นะ รูปนี้นะครับข้อถัดไปถามว่า เส้นสีขาวที่เห็นเนี่ยในข้อที่5เนี่ยการที่เราเจอว่าเส้นเลือดมันตีบอะเราเห็นเส้นสีขาวที่อุดปึ้งตรงเส้นเลือดเนี่ยครับถามว่าการเห็นสีขาวที่วาวขึ้นมาเนี่ยภาษาแพทย์เราเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า cord sign ไหมหรือว่าเรียกว่า hyperdense MCA sign หรือเรียกว่า insular ribbon คำตอบคือ ขอไข่ครับเขาเรียกว่า hyperdense MCA sign นะตรงนี้นะตรงนี้เส้นเลือดเส้นนี้ครับมันก็เทียบกับเส้นเลือดแดงตรงนี้แหละมันชื่อว่าเส้นเลือด middle cerebral artery มันมีการอุดตันปึ้งกระทันหันเนี่ยเลยทำให้สมองส่วนด้านซ้ายเนี่ยมีการขาดเลือดแต่มันอุดตันแป๊บเดียวครับซึ่งเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นภายใน1ชั่วโมงอ่ะยังเห็นก้อนเลือดที่เป็นก้อนเป็นลำๆเนี่ยครับเป็นก้อนเลือดเนี่ยชัดเจนเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้สมองมันซีดไปนะก็อาจจะทำให้ก้อนเลือดเนี่ยมองไม่เห็นนะครับในระยะแรกเนี่ยมองเห็นได้ซึ่งเห็นวบเนี่ยมันวาวขึ้นมา เราเห็นไหมครับว่าสมองส่วนด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะดำกว่าแต่ว่าดำไม่ค่อยมากไงเพราะมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวครับมันเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยแต่ตัวของ Hyperdense MCA เนี่ยโผล่มาแล้วครับพยายามตั้งใจหานะบางทีเจอนะครับคนไข้มาด้วยอ่อนแรงอย่างเคสที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะถ้าเราไปดูเอ็กซเรย์สมองเอ้ย เห็นนี่นะเป็นก้อนเป็นลำเลยครับ Hyperdense MCA ก็แปลว่าเนี่ยแหละมันคือเส้นเลือดสมองตีบอ่ะมันเป็นตัวที่เราจะให้ยาไงถ้าเกิดว่าเขามาภายใน4ชั่วโมงครึ่งเราก็ให้ยาพี่ละลายลิ่มเลือดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาช้ากว่านั้นเนี่ย6 ถึง 8 ชั่วโมงบางทีเราอาจจะไปลากคลอตก็ได้นะใส่สายสวนเข้าไปเพื่อไปลากตรงก้อนเลือดเนี่ยมันออกมาก็มีได้เหมือนกันนะครับ รูปนี้ก็ให้ดูไปแล้วนะ อันนี้เขาเรียก hyperdense MCA sign อ่ะผมไม่น่าตัดรูปนอกไปนี่ครับเห็นไหมคือเส้นเลือดตรงนี้ครับด้านตรงสมองเนี่ยเขาเรียกว่า middle cerebral artery MCA มันถูกอุดเอาไว้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เห็นแค่ฝั่งนี้นะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีได้ เห็นไหมคือถ้ารูปนี้มันชัดมากเลยมันเป็นลำเลยครับแต่ว่ารูปนี้มันไม่ได้เป็นลำชัดเจนนะมันเป็นแค่เสี้ยวๆเล็กๆเนี่ยเราก็เอานะก็เป็น hyperdense MCA sign เราไม่เรียก cord sign นะครับบางคนใช้คำว่า cord เหมือนเส้นเลือดขอดอ่ะเหมือนแบบเหมือนสายสะดือ cord sign ซึ่ง cord sign มันไปอีกโรคหนึ่งนะมันไปโรคกับพวกตระกูลเส้นเลือดดำในสมองอุดตันนะครับเป็นอีกโรคหนึ่งที่ผมไม่ได้คุยในวันนี้นะเราเรียกว่า hyperdense MCA sign นะครับเราไม่ใช้คำว่า cord sign ทีนี้พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆจะเห็นว่าสมองมันก็จะดำมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีการบวมด้วยครับดูรูปนี้สมองด้านไหนผิดปกติ ด้านขวาใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะเริ่มดำปีเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มันมีการบวมอ่ะพอบวมเนี่ยมันก็จะเบียดก้านสมองเบียดสมองให้แบนมาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เวลาเราดูว่าสมองโดนเบียดเป็นยังไงนะเราก็แบ่งครึ่งสมองครับจะมีเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยเส้นสีขาวตรงนี้เขาเรียกว่า falx cerebri คือสมองคนเรามันจะมีครึ่งหนึ่งด้วยนะครับครึ่งของสมองเนี่ยถ้ามันบวมมากมันก็เบียดให้ตรงแกนสมองมันเบี้ยวไปหรือว่าทำให้ตัว falx cerebri มันเบี้ยวอ่ะเบี้ยวแล้วก็เมื่อกี้คือตาแมวใช่ไหมตาแมวที่แบบเป็นโพรงสมองมันก็หายไปเลยครับดูฝั่งขวาดิครับเห็นไหมว่าตาแมวมันหายไปเลยมันโดนเบียดแบนกระแตแหนเนี่ยส่วนฝั่งซ้ายมือก็โดนเบียดมาด้วยนี่ก็คือมีลักษณะสมองบวมนะพอเวลาผ่านไปครับประมาณสัก3วันอ่ะ72ชั่วโมงก็จะพบว่ามีอาการบวมได้แล้วก็คนไข้ที่มีเส้นเลือดสมองตีบครับในวันแรกๆเนี่ยต้องเฝ้าระวังนะถ้ามันตีบเยอะทั้งซีกของสมองเนี่ยผ่านไป3วันบางทีมันบวมมันมีการกระชากอ่ะมันก็เกิดเลือดออกในสมองตามมาได้นะครับมีความเป็นไปได้นะนี่ให้ดูนะครับทีนี้ในรูปนี้นะครับสรุปครับ อาการภาพที่เห็นในสมองเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองถ้าหากว่า มาเร็วมากเจออะไรบ้างครับเจอ 1 gray and white matter มันดูแยกไม่ได้ก็คือตรงเนื้อสมองครับสีขาวกับสีเทามันแยกไม่ได้มันเริ่มบวมนะครับตัวเนื้อสมองกับตัวเส้นประสาทสมองเนี่ยมันเริ่มแยกไม่ออกก็คือสีเทากับสีขาวใช่ไหมมันแยกจากกันไม่ได้อันที่2อาจจะเห็นเรื่องของ hyperdense MCA ครับก็คือเนี่ยเป็นเส้นที่มันอุดตันปึ้งเนี่ยเห็นเป็นเส้นๆพยายามตั้งใจหานะมันมักจะพบที่ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับตำแหน่งของเส้นเลือดที่ชื่อว่า middle cerebral artery อันที่3ครับนี่ไงคำว่า insular ribbon เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องจำก็คือสมองข้างในที่ผมแหวกให้ดูครับ insular ribbon มันจะหายไปมันมองไม่เห็นไงฝั่งซ้ายมือยังเห็นแต่ฝั่งขวามือมันไม่เห็นแล้วนะครับพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆสมองมันก็จะบวมนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่เราใช้ในการดูเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองระยะแรกๆนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่2มันสลับข้อกัน ถามว่าแผนภาพในสมองรูปนี้มันมีชื่อเรียกว่าอะไรครับ สมองนะมันมีหน้าของคนมีมือมีอะไรเงี้ยมันเรียกว่าอะไรนะ คำตอบคือว่ากอไก่นะครับมาเรียก homunculus คือสมองเนี่ยมีแผนที่ของเขาอ่ะเหมือนกับ Google Map อ่ะมันเป็นตำแหน่งของร่างกาย คือจะอธิบายว่าทำไมคนไข้ถึงได้อ่อนแรงที่แขนและขาพร้อมๆกันนะใช่ไหมสังเกตไหมปากเบี้ยวข้างหนึ่งแล้วก็แขนและขาข้างเดียวกันอ่อนแรงทำไมล่ะมันเป็นต้องอธิบายโดยการใช้สิ่งที่ว่า homunculus ครับคำว่า homon หมายถึงมนุษย์อะ culus คือตัวเล็กๆอ่ะแปลว่ามนุษย์ขนาดย่อมในสมอง นี่ผมให้ดูภาพ ผมให้ดูว่าผมระบายสีน้ำเงินให้ดูครับ นี่คือสมองใช่ไหมสมองส่วนนี้เขาเรียกว่าสมองด้านหน้านะ frontal lobe นี่คือสมองส่วนบนนะครับ แล้วก็ผมระบายด้านข้างเห็นไหมที่ผมเอาปากกาวาดแล้วก็เอาเข็มหมุดปักอะตำแหน่งนี้ครับเป็น Google Map ของสมองนะตำแหน่งนี้ก็จะเป็นส่วนขานะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นขา คือถ้าเกิดว่าผมเอาเข็มจิ้มตรงนี้นักเรียนก็จะกระตุกขาไง ถ้าผมจิ้มตรงนี้ครับดูตามภาพนะคนนักเรียนก็จะกระตุกมือครับ ถ้าตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของปากมันก็ไล่ไปนะ ตรงนี้ก็เป็นขา เป็นแถวมือแล้วก็เป็นแถวปากตำแหน่งการเลี้ยงแผนที่ครับ ทีนี้เส้นเลือดที่มาเลี้ยงสมองส่วนนี้ชื่อว่าอะไรนะ middle cerebral artery ไง MCA ที่มันตีบเป็นก้อนมากันเมื่อกี้ครับ มันมาเลี้ยงตรงนี้ คนไข้ถ้าหากว่ามี MCA ที่มันตีบอ่ะคนไข้ก็จะมีส่วนนี้สมองส่วนนี้ขาดเลือด คือตำแหน่งสีน้ำเงินทั้งหมดมันขาดเลือด คนไข้ก็เลยมีอาการอ่อนแรงของ แขนครับ ขา ปากด้วยนะครับ เห็นไหมมันตกไปหมดอะมือตกเพราะว่าทั้งแถบนี้มันอ่อนแรง ซึ่งแถบนี้มันควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อแขนและขาฝั่งตรงข้ามนะ แต่ว่ามีอีกอันนึงที่น่าสนใจคือขาครับ ขาไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะ ขายังมีข้างในด้วยนะครับผมให้ดูตำแหน่งของสีน้ำเงินตรงนี้ด้านบนสุดคือขาใช่ไหมแต่ว่าขายังอยู่ข้างในด้วยนะครับ เหมือนคนห้อยขาเอาขาห้อยลงมา ซึ่งขาข้างล่างเนี่ยขามันถูกเลี้ยงโดยเส้นเลือดอีกเส้นหนึ่งนะครับ มันชื่อว่า anterior cerebral artery ซับซ้อนเข้าไปอีก เอาเป็นว่าขาเนี่ยมันถูกเลี้ยงด้วย2เส้นเลือดไง ดังนั้นเนี่ยสังเกตว่าคนไข้ที่มีเส้นเลือดสมองตีบอะครับ แรกๆเนี่ยแขนจะยกไม่ได้เลยครับ แต่ขายังคงยกได้บ้าง เพราะว่าขาเนี่ยมีเส้นเลือดมาเลี้ยงอีกเส้นหนึ่งนะซึ่งอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะให้ดูว่านี่แหละ ก็เลยเป็นคำอธิบายไงว่าทำไมเวลาที่เส้นเลือดสมองตีบอะครับ มันถึงได้ไปด้วยกันไง เพราะว่าตำแหน่งแนวทางของ Google Map อะแผนที่อะครับ เส้นทางเนี้มันเป็นคือเส้นทางเดียวกันนะ คือถ้าล่องแม่น้ำก็แม่น้ำสายเดียวกันนะครับ ระหว่างแม่น้ำแขนแม่น้ำปาก แล้วก็แม่น้ำทางขาเนี่ยไปด้วยกัน คนไข้ก็เลยมีอาการอ่อนแรงเป็นส่วนๆที่เหมือนๆกันนะครับ นี่เป็นคำอธิบายครับ แล้วก็ตัวนี้มันเรียกว่า homunculus นั่นเองนะครับ เป็นแผนที่ของสมอง ในรูปนี้เห็นไหมว่าเส้นเลือด middle cerebral artery เนี่ยมันมาเลี้ยงด้านข้างของสมองนะครับ ตำแหน่งพวกนี้ครับทีนี้มาดูเนื้อหาถัดไปนะครับ นี่ไงเส้นเลือด middle cerebral artery ที่ว่าครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาคุยกันเรื่องของหัวใจวายครับเคสนี้ผมอ่านให้ฟังก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาดูคำตอบในตอนหน้านะ ข้อ 6 ถามว่าคนไข้มีอาการแน่นหน้าอกครับ แล้วก็หายใจเหนื่อยนอนราบไม่ได้ ออกซิเจนปลายนิ้วต่ำก็น่าจะเป็นหัวใจวายแหละครับใช่ไหมแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดเห็นแบบนี้ครับ คนไข้ในรูปที่ผมวาดก็นั่งเหนื่อยเลยครับ แล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยเป็นฝ้าเปรอะตอบอะไรครับ เราคิดว่าคนไข้มีภาวะอะไรครับเอ็กซเรย์ปอดเจออะไร กอไก่เจอว่าหัวใจวายครับดูยังไงนะหัวใจโตใช่ไหม ขอไข่เจอภาวะน้ำท่วมปอดดูยังไงครับน้ำท่วมปอดมันกระจายเหมือนกับปีกผีเสื้อใช่ไหมปีกค้างคาวคนไข้มีปอดอักเสบไหมนิวโมเนีย ไม่มีไข้นี่นะหรือว่าไม่เห็นอะไรเลยครับ คำตอบอะไรเดี๋ยวมาดูในครั้งหน้านะครับ